ReezLive กับ Yololiv Ultra ด้วยประสบการณ์ของการจัด setup ไลฟ์ส่วนใหญ่ลูกค้าของผมก็อยากจะไลฟ์ไปหลายช่องทาง โดยเฉพาะช่องทาง TikTok นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันสามารถที่จะไลฟ์ไปหลายช่องทาง และทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากขึ้น แต่ว่ามันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ เวลาที่ไลฟ์ไปใน TikTok ถ้าหากว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ ผมพบว่าคนดูเนี่ยเข้ามาดูน้อยกว่า แต่ถ้าหากว่าเราใช้มือถือเป็นตัวไลฟ์สด คนดูจะเข้ามาเยอะกว่าในช่วงแรกครับ แล้วผมก็ไปหาข้อมูล ถ้าเราจะไลฟ์ให้เหมือนกับมือถือ เราควรจะใช้อุปกรณ์อะไร มันก็มีอุปกรณ์ที่เข้ามาช่วยเรา Yololiv Ultra กับ ReezLive นี่แหละ เขาจะจำลองตัวเองให้เป็นมือถือ แต่ว่าเราสามารถที่จะต่อกล้องต่อเว็บแคมเข้าไปในนั้นได้ เขายังสามารถที่จะไลฟ์ไป 2-3 แอปพร้อมๆกันได้ด้วยนะฮะ ไลฟ์ไปที่ Facebook TikTok YouTube พร้อมๆกันแบบนี้ได้เลย และด้วยความที่เขาสามารถที่จะต่อกล้องเข้าไปได้นะฮะ มันทำให้คุณภาพภาพที่เราถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยมันคมชัดมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงความง่ายของสมาร์ทโฟนไว้ในนั้น เวลาที่เราไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะเห็นคอมเมนต์ขึ้นมาทันที บนหน้าจอ 2 แบรนด์นี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ อย่างแรกราคา ReezLive จะราคา 59,000 บาท ส่วน Yololiv 56,900 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ราคาน้อยเนี่ยเราได้แค่เฉพาะตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็น ReezLive นะเราจะได้ทั้งตัวเครื่องที่เป็นหน้าจอไฟ ring light กล้องเว็บแคมให้เรา ก็คือเอามาตั้งปุ๊บเนี่ยใช้ไลฟ์สดได้เลย ถ้าเป็น Yololiv Ultra เราอาจจะต้องหาเว็บแคมต่อเพิ่มเข้ามา ทั้ง 2 ตัว support การไลฟ์แนวตั้งทั้งคู่ แต่ Yololiv Ultra พิเศษตรงที่เขาสามารถไลฟ์แนวนอนได้ด้วยนะ ทั้งคู่สามารถจัดการกับ Green Screen ได้ใส่โลโก้ของเรากราฟิกต่างๆ แปะลงไปในไลฟ์ของเราได้เลย คนที่อยากจะซื้อมาปุ๊บแล้วไลฟ์สดได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ อาจจะมีซื้อไมโครโฟนเพิ่มเท่านั้นเอง ไปทาง ReezLive 59,000 บาท แต่ถ้าหากว่าเราอยากไลฟ์ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ก็ไปทาง Yololiv Ultra นะครับ อันนี้คือจบๆกว่า แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะเพื่อนๆจะเลือกอะไรระหว่าง